กรรมเป็นอันทำ กรรมนี่แหละจะพาดีพาชั่ว ใครทำดีดี คนนั้นก็ย่อมอยู่ที่ดี อาศัยกุศล อาศัยประโยชน์ อาศัยความดี คนต้องมีเครื่องอาศัย เพราะคนเป็นสิ่งที่จะต้องกินที่อยู่ กินเวลา ต้องอาศัยกิริยาของความดี อาศัยจิตที่ดี อาศัยกรรมที่ดี อาศัยสิ่งแวดล้อม อาศัยอุตุที่ดี แม้ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เราต้องเป็นตัวดี อาศัยจุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ แม้จะอยู่กลางกลุ่มคนพาล แต่เมื่ออาศัยอะไรไม่ได้แล้ว แม้แต่จุดเดียว เราก็ต้องอาศัยจิตของตัวเองที่เรียกว่า จิตพลีหรือจิตทานเป็นที่สุด เป็นสุญญภาพ สุญญตา เป็นตัวอาศัยให้ตัวเราเองพ้นทุกข์ ด้วยการวางจิต ปล่อยจิต หรือปลดจิตด้วยกำลังสูงสุด เมื่อเราช่วยอะไรไม่ได้แล้ว จิตทานหรือจิตพลีของเรามิได้ช่วยให้ใครพ้นทุกข์นอกจากตัวเราเอง จะพิสูจน์ผลก็ต้องรู้จักกรรม รู้กรรมดีที่ถูกต้อง รู้รายละเอียด รู้ขั้นตอน รู้แล้วทำ ทำจนกระทั่งบริบูรณ์ ทำตามศีล ตามธรรม ตามวินัยที่มีอยู่ ทำด้วยสุจริตกาย วาจา ใจ อย่าคิดทำลายศีล ธรรม วินัย อย่าทำลายศีล ทำลายธรรม วินัย แม้ด้วยคำอ้างว่าจิตว่าง กล่าวคือ ทำตนละเมิดศีล ธรรม วินัยแล้ว อ้างว่าตนทำด้วยจิตว่าง แม้อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้อง ผู้มีจิตวิมุตติหลุดพ้น มีจิตว่างจริงแล้ว ท่านจะทำตามศีล ตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแท้ๆได้ง่ายดาย แม้ยาก แม้ลำบาก แม้ศีลเคร่งๆ การทำลายศีล ทำลายธรรมวินัย เป็นทุจริต กายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต เป็นความไม่ดี เสียหาย เป็นอกุศล สิ่งนี้ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำก็ต้องรู้ว่า จะเกิดผลเป็นความเสียหายขึ้นในหมู่คณะ อกุศลไม่ต้องพิสูจน์ ทดลองพิสูจน์ด้วยกุศลก่อน เป็นการสร้างสรรค์ความดี สร้างกรรมดี เพื่อรับผลวิบากที่ดีจะดีกว่า ที่ว่ากรรมมีผลอยู่ในโลกพิสูจน์ได้ชัดๆคือ กรรมมีผลให้คนแต่ละคนทุกข์หรือสุขได้ กรรมมีผลให้คนอื่นทุกข์หรือสุขก็ได้ คำว่าทุกข์ว่าสุขก็ยังต้องพูดกันอีกมาก ขั้นหยาบ ขั้นละเอียด ขั้นโลกิยะ ขั้นโลกุตระ เมื่อกรรมมีผลให้คนเราสุขทุกข์ได้ กรรมก็มีผลให้คนเราพ้นทุกข์ได้เหมือนกัน จะเป็นการพ้นทุกข์อริยสัจหรือทุกข์ด้วยความไม่สมใจในความหลงใดๆก็ตาม คนเราก็พ้นทุกข์ได้ด้วยผลของกรรมของตนเอง 2.3 โลกนี้ เราจะต้องรู้จักโลกนี้ให้สำคัญ เพราะเราจะรู้โลกหน้าได้ก็เพราะเราสัมผัสโลกนี้ คำว่าโลกในพระพุทธศาสนามีความหมายกว้างขวางลึกซึ้งหลายระดับ พระพุทธองค์ทรงย่นย่อโลกวัตถุเข้ามาเป็นชั้นๆ จนเข้ามาถึงกาย ยาววา หนาคืบ กว้างศอก พร้อมสัญญากับใจ คือตัวตนร่างกายและจิตใจของแต่ละคน นี้คือโลกที่พุทธบริษัทต้องเรียนให้ชัด เพราะเป็นโลกที่เรียนได้ รู้ได้ พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยประมวลความคิดด้นเดานอกตัวตน แผนภูมิที่ 10 แสดงโลกต่างๆ หน้า 176 โลกของตัวเรานี้มีสังสารวัฏ มีกาย วาจา ใจ ใจเป็นส่วนที่ย่นย่อลงไปเป็นที่สุด การพิจารณาใจ ต้องพิจารณาให้เห็นสังสาระ ให้เห็นเนื้อหาสาระที่เราประกอบอยู่เอง ประกอบด้วยกายก็เป็นสาระ ประกอบด้วยวาจาก็เป็นสาระ สาระของกายและวาจาย่อมมาจากการประกอบของใจนั่นเอง เรียกว่าสังสาระของใจ ถึงขั้นนี้จึงสรุปได้ว่า สังสาระคือสิ่งที่เราเรียกกว้างๆว่าโลกของเรา โลกของตัวเราแต่ละคนจะมีเนื้อหาสาระหรือแก่นสารมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความคิดที่เป็นแก่นสาร การพูดที่เป็นแก่นสาร และการกระทำที่เป็นแก่นสารของคนผู้นั้นเอง ผู้ที่รู้สาระแล้ว ก็ทรงสาระนั้นๆไว้ด้วยการพูดและการกระทำ ด้วยพฤติกรรมของตน ด้วยกิจกรรมทุกชนิด ทุกบทบาท สาระก็ย่อมก่อตัวเกิดขึ้นมาได้ แต่ละคนจึงเป็นผู้สร้างสาระไว้ให้แก่โลก ทำได้เพียงใด สละได้เพียงใด ทานได้เพียงใด พลีได้เพียงใด ก็เท่ากับเป็นผู้อุดหนุนค้ำจุนโลกไว้เพียงนั้น คนเกิดมาก็ต้องสร้างสาระอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถ คนเราจึงได้ชื่อว่ามีสังสาระหรือมีสงสาร ผู้ที่รู้สาระที่ดีที่แท้ สร้างสาระในโลกสงสารของตนเองได้แล้ว ก็ย่อมมีเมตตาเห็นคนอื่นก็ปรารถนาดีที่จะให้คนอื่นมีสงสาร หรือมีจิตที่จะช่วยสร้างสาระให้แก่โลกรอบตัวด้วย เพราะผู้มีสาระในตนแล้วจะมีวิจารณญาณแยกแยะ และพิจารณาสาระแก่นสารในโลกได้ คือรู้ความมีความเป็นสาระและรู้ความไร้สาระ โดยไม่หลงวนเวียน ปรวนแปร ปั่นป่วน ความไร้สาระในโลกนี้ คือการใช้แรงงาน พลังงาน สร้างสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์ สร้างสิ่งที่ไร้คุณ ไร้ค่า หลอกลวง มอมเมา เร่งเร้าให้ตนเองหรือผู้อื่นเกิดความโลภ ความโกรธ ความใคร่ราคะ ได้ถึงขั้นหยาบๆต่ำๆ ผู้รู้สาระแก่นแท้ย่อมละความไร้สาระและปรับปรุงชีวิตของตนสู่สาระแก่นแท้มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้สร้างสาระแก่นแท้ถูกแล้วได้แล้ว ย่อมสอนให้ผู้อื่นละความไร้สาระ และสอนให้ผู้อื่นปรับปรุงชีวิตของตนสู่สาระมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ไม่รู้สาระแก่นแท้ พึงเรียนจากผู้ที่สามารถสร้างสาระแก่นแท้ในตนเองได้สำเร็จแล้ว ผู้ที่ยังไม่ได้สร้างสาระแก่นแท้ในชีวิตของตน พึงทำตามแบบอย่างที่ผู้ปรับปรุงการดำเนินชีวิตของท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้ว การสร้างสาระเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และฝึกหัดทำทีละเล็กละน้อย ทำสิ่งที่ง่ายๆเป็นเบื้องต้นก่อน ฝึกหัดสั่งสมกรรมและสั่งสมผลสำเร็จขึ้นเรื่อยๆของตนเองด้วยตนเองเห็นชัด พิสูจน์ได้จริงในปัจจุบันนี้ก่อน ในโลกนี้ก่อน ไม่ทำกับตัวตนนี้ ไม่ทำที่โลกนี้ เมื่อไรจะรู้โลก เมื่อไรจะได้เรียนโลก ไม่รู้จักโลกนี้ จะไปรู้จักโลกอื่นได้อย่างไร คนเราต้องเรียนรู้สาระและสร้างสาระ สร้างสิ่งมีคุณค่าด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ต้องศึกษาเล่าเรียนสิ่งที่มีสาระมีคุณค่า ให้เห็นสาระประโยชน์และสร้างคุณค่า คุณประโยชน์เหล่านั้นขึ้นในตนและในโลก การสร้างหรือสั่งสมไม่ใช่ของง่าย เพราะว่ายังเห็นคุณประโยชน์ไม่เพียงพอบ้าง ยังมีความเกียจคร้าน ขาดความวิริยะอุตสาหะบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะยังติดของเก่า ติดความเคยชินเก่าๆ ยังอยากเสพอยากลิ้มของที่ติดเก่าๆอยู่ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนแนวทางวิธีการฝึกล้างละความติดให้จางคลายลงได้ จนกระทั่งคนเราสามารถฝึกให้จิตใจปล่อยวางความติดยึด ที่ท่านรวมเรียกว่าทุกข์ได้ จนกระทั่งเราอยู่เหนืออิทธิพลของมันได้อย่างเรียบร้อยราบรื่น เรียกว่าพ้นทุกข์ ทฤษฎีของพระพุทธองค์เป็นทฤษฎีแห่งการฝึกหัดการลดละที่ต้องทดลอง และลงมือกระทำจริงด้วยตนเอง ทำในโลกนี้ด้วยความมานะ อุตสาหะ อดทน ข่มฝืน ตั้งตนอยู่ในความลดลง น้อยลงในสิ่งในเรื่องในอารมณ์ที่ควรลด ควรน้อย และน้อยลงเรื่อยๆ ความภาคเพียรหรือวิริยะนี้เป็นตัวจิตที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสำคัญที่สุด เพราะจะเป็นตัวที่พาคนเราไปประสบผลสำเร็จ ความวิริยะจะเกิดได้ก็ต้องมีศรัทธา มีความเชื่อ เห็นว่าถูกต้องแน่แท้ เกิดความเข้าใจจริงในสัจจะ ความเชื่อจะเป็นพลังแรงกลผลักดันให้เกิดศรัทธา และศรัทธาจะเป็นพลังแรงกลให้เกิดวิริยะ วิริยะจะเป็นพลังผลักดันให้เกิดการปฏิบัติ เมื่อมีการปฏิบัติจึงจะเชื่อได้ว่าจะต้องเกิดผล ผลในพระพุทธศาสนาเกิดจากกรรม นั่งฝันเอาไม่ได้แน่ๆ ทำเองเป็นเองได้ผลเอง แม้ในโลกนี้เอง สัมมาทิฏฐิของพระพุทธองค์จึงมีความคิดถูก พูดถูก ทำถูกต้องเป็นสาสวะ แปลว่าทำถูกต้อง แต่ยังไม่ถึงขั้นหมดสิ้นอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ขึ้นมาเรื่อยๆ การปฏิบัติก็ต้องเกิดผลด้วยกาย วาจา และใจสะอาดบริบูรณ์พร้อมพรั่ง มีสติสัมปชัญญะดำเนินตามหลักสติปัฏฐาน ควบคุมกาย วาจา ใจให้เป็นสุจริต มีการประมาณให้ถูกต้องพอเหมาะพอดีกับกาละเทศะฐานะและบุคคล เพื่อให้เกิดผลสูงสุด หยุดเมื่อควรหยุด พูดเมื่อควรพูด มิใช่ทำทุกอย่างตามความเคยชิน ไม่ใช่ทางที่ถูกควร ไม่เป็นสัมมาอริยมรรค ไม่ลงตัว ไม่พอดี ไม่มีประโยชน์มาก ไม่มีอานิสงส์ เพราะจะไม่เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ทำดี พูดดี คิดดี ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล ผู้รับก็ได้ประโยชน์ ตนเองก็ได้ประโยชน์ เกิดเป็นบุญ เกิดเป็นความสัมพันธ์ เกิดความศรัทธานับถือต่อกัน เกิดเป็นสภาพหมุนเวียนของสาระที่เรียกว่าสังสาระหรือสงสาร ความครบรอบของโลก ดูแผนภูมิที่ 11 แสดงความครบรอบของโลก หน้า 179 การหมุนเวียนหรือที่เรียกว่าการโคจรก็ดี ย่อมทำให้เกิดพลังงานแรงกลขับเคลื่อน เป็นตัวแรงให้เกิดการสืบสานการเป็นไป ซึ่งเราจะต้องกำหนดควบคุมให้เป็นไปทางดี ด้วยดี เรียกว่าสุคติ หรือสัมมัคคตา สภาวะที่ดีจะเกิดได้ก็ต้องมีสาระที่ดี ตัวจักรกลที่ดี ให้พลังงานที่ดี สาระก็ดี แรงกลก็ดี พลังงานในการสร้างสาระก็ดี ย่อมมาจากคนเราแต่ละคนดังกล่าวแล้ว คนแต่ละคนจึงต้องพยายามทำตนเองให้เป็นผู้ดำเนินไปดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นแกนของความเรียบร้อย งดงาม สมสัดสมส่วน สมชื่อว่าเป็นสมณพราหมณา อันคือผู้ดำเนินไปชอบ สัมมัคคตา และผู้ยังดำเนินไปอยู่ เพราะยังมีรูปนามขันธ์ห้า มีกาย วจี มโน ที่ยังดำเนินไปอยู่ ยังมีอากัปกิริยา ยังมีความเป็นไป ยังไม่ได้ดับขันธ์ ยังมีความเกิดอยู่เป็นธรรมดา คนเราจึงต้องรู้ความเป็นธรรมดาของความที่เกิดอยู่ เรียกว่ายังทำกาละอันเกิด ยังมีกรรมกริยา มีกิจกรรม มีพฤติกรรม ซึ่งจะต้องดำเนินไปชอบ และสู่ที่ชอบ คือสัมมา ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา พูดชอบ สัมมากัมมันตะ ทำชอบ และสัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ พึงประกอบสาระเมื่อเกิดปัญญาลึกซึ้งมากขึ้น เรียกว่าใกล้อนาสวะ ความไม่มีอาสวะมากขึ้น ก็จะรู้ว่าแม้สาระ แม้กุศล แม้บุญเราก็ไม่ติด ไม่ยึดมาเป็นของของเรา ชีวิตสมณะจะดำเนินไปด้วยการอาศัยสาระ อาศัยสังสาระ อาศัยโลก อาศัยกิจกรรม การเกื้อหนุนของผู้ที่มีจิตวิริยะ ขยันทำให้ถูกทางปฏิบัติ มรรคอันมีองค์แปด มิใช่ขยันหยุดแบบเดียรถี การหยุดการดับของพุทธ คือหยุดดับแต่กิเลสอกุศล ดับแต่จิตที่เห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นส่วนที่จะเป็นความไม่เห็นแก่ตัว ส่วนสร้างสรรค์ขยันหมั่นเพียร เราจะต้องสร้างต่อ สืบต่อ ดำเนินต่อไปให้ชอบให้ควร สัมมัคคตา สมณะจึงต้องสร้างสาระให้เกิดวัฏฏะหมุนเวียนเป็นไปอยู่ในโลก ให้โลกได้อาศัยประโยชน์ ให้เกิดมีคุณค่าสะสมอยู่เป็นแบบอย่างที่ดี ให้คนได้เห็นสิ่งที่ดี โลกที่ดี วัฏฏะที่ดี ได้รับส่วนแห่งบุญในโลกนี้ ทฤษฎีของพระพุทธองค์จะเปรียบเสมือนแม่แบบที่พุทธสาวกจะได้ใช้ศึกษาสร้าง และกำหนดระบบการดำเนินชีวิตของตนเอง เรียกว่าสร้างสังสารวัฏของตนเองได้จริงโดยแท้ แม้ในโลกนี้เอง ดูแผนภูมิที่ 12